สวัสดีครับทุกคนอยู่ในช่องแสนดี Channel ครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่ Greenway Hatyai ครับ
Don't want no better listening.
ตอนนี้อยู่กับใครบ้าง
ไอเนี่ยมัน
อยู่กับเฮียนุไอนุโซโลโกแล้วก็แดงแปดครับน้องแดงแปด
นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะพากายว่ากายอ่ะมันเพิ่งมา
ใช่ผมเพิ่งมาหาดใหญ่ไงแล้วแบบว่าเพิ่งมากินไปแบบครั้งแรกที่ในรอบประมาณ4 ปี
มา4 ปี
ในรอบ4 ปี
พี่ก็ไม่รู้ว่าจะพากินอะไรก็ไปดูกันเองไปดูบรรยากาศข้างในก่อนว่าจะเป็นยังไง
โอเคไป
We hear the rush in the wind. Yeah, we were closer than friends. I hope that we could withstand.
ทานแตงกวาเนาะ
ก็น่ากิน
ค่ะ
When all of my tears are running dry, who'll take me back to
วันนี้สงสัยเต็มคาราเบลแน่เลยพวกเรา เอาทุกคนหลังจากที่นี่เราซื้อมาดู นี่ของพี่เป็นผัดไทย
รอกุ้งสดเอ้ยรอกุ้งถังไม่ไหว
รอกุ้งถังมาลงเดี๋ยวรอกุ้งถังมาเดี๋ยวเราจะมากินไก่กรอบก่อนจากร้านที่เขาเป็น FC ผมเอง FC พวกเรา
ให้กินฟรีด้วย
เขาให้กินฟรีด้วยประเด็นอ่ะคือเขาให้กินฟรีด้วยมาเดี๋ยวเรามากินของฟรีแล้วของฟรีนี่โคตรแน่นเลยนะเนี่ยไก่แม่งโคตรแน่นเลย จัดเลย
ไม่แน่นดูเอา
โคตรเยอะ
เยอะจริงๆนะนี่
แล้วประเด็นรสชาติแบบจัดจ้านอ่ะโคตรชอบเลย ฮะกูกินแล้วเหรอ กูกินตอนไหนวะ เอายังนะ
ผมก็พูดไปไกลเลย
น่าสิมาเดี๋ยวเราชิมก่อนเลย
คำนี้เป็นไงไก่แน่นปะ
มีแต่ไข่ไม่มีไก่เลย
ว่าแล้ว
มีแต่แป้งไม่มีไก่
ไม่น่าติดไก่เลยเมื่อกี้
อร่อยเลย อร่อยจัดอ่ะ นะ อร่อยจริง
อร่อยจริงอร่อยจริง
อร่อยจริง
เราซื้อพวกมาให้เขาเหรอ
ใครมาสั่งได้นะ อร่อยจริง อร่อยว่ะ
นี่
เป็นไงอ่ะ
เข้ากัน
อร่อย
คิดถึงแบบร้านโรงเรียนอ่ะ ร้านโรงเรียนกินไก่ทอดนะ
ไก่ทอดไก่ยำโรงเรียนอ่ะ
ใช่
อร่อยจัด
โอ้ my god
โอเค
เอาละเทเลยพี่
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เอามันออกมาเลยพี่
โอ้ย
ควัน
ควันคำโมงของจริงนะ
โอ้ มาเรามัน กินกันต่อ
ไม่ไหวแล้ว
อันฝั่งนู้นเขามาแบบเป็นคู่ เราอะไรเงี้ย
เราคือ
นั่นแหละสิ แต่ว่าถ้าเราไปเที่ยวเราก็อาจจะไปเป็นแบบแพ็คคู่
ส่วนกูก็กลับ คู่เดิมคู่เดิม
แล้วถ้าเราไปเที่ยวเราก็ไปกันแบบคู่ใหม่คู่ใหม่คู่ใหม่
ได้
น่าสงสาร
น่าสงสารเขานะครับน้องเฮียนะ
ธรรมดาคนเรา
นั่นน่ะสิคนเราเลือกเกิดไม่ได้นะ ตรงนี้แหละ
ไม่น่ารีบมีเมีย
เอาละครับทุกคนตอนนี้เนี่ยพวกผมก็กินหมดละเฮียอิ่มไหมเฮีย
อิ่มมาก
กินอยู่คนเดียวเลยดิกุ้ง
เทศบาลรู้เลยเทศบาลวันนี้ก็อยู่เนี่ยกวาด
ดูพุงพิมพ์ดิ โอ้โหเต่งๆเลยอะเต่งๆเลย
ไม่ไหว
ดูเรากินหมดแล้วครับนี่
เสียซาก
นี่เศษซากเศษซาก เศษซากทั้งหมดที่เราแดกกัน เป็นไงพี่เจนอิ่มไหมพี่
ไม่อิ่มเลยค่ะ
ฮะไม่อิ่มเลยเหรอ
ใช่จะกลับไปกินที่อิ่มต่อ
โอ้โหนี่เฮียฝั่งนู้นเขามีคู่แล้วเราอะ
ไปเราไปหา
เดี๋ยวเราไปเดินหาก็ได้ไม่เป็นไรหรอก มายืนตรงนี้นานแล้วยังครับ
อะไรนะ ยังค่ะ ยังค่ะ
กระพริบเขาเหมือนเขาไม่กระพริบตาเลย
น้องมีแฟนแล้วยังครับ
พ่อมึงสิคะ
อ้าวด่าพ่อกูเฉยเลย
ด่าพ่อเฉยเลย
ไปดีกว่า
ไปดีกว่า มานี่ก่อนค่ะ กลับมาก่อนค่ะไอวินไอเฮียมันกลับมาก่อน
น้องเที่ยวกันไม่ได้เราเพิ่งมากันเลย
จ้ะ
แต่ว่าพี่เดินไปได้ไหม
เพราะเราเป็นนักท่องเที่ยว
เหมือนกันเลย
เฮียก็ต้องเป็นไกด์ให้เขาแล้วป่ะ
เอาโอเค
เฮียต้องเป็นไกด์เขาแล้ว เฮียต้องเป็นไกด์เขาแล้ว
ทำไมกูเป็นไกด์
เป็นไกด์เลย
จะลง YouTube ไหม
ฮะ
ลง YouTube
อยากให้พี่ลงไหม
อยากลงอยากแบบ
ดังเหรอ ถ้าอยากดังต้องแบบว่า มีไอจีอะไรไหมไง
ใช่ใช่ต้องเปิด IG ด้วยต้องเปิด IG ต้องเปิด IG ต้องเปิด IG
ไปออกเวนี้ซะแล้ว
อะไรอ่ะ
ใครเขาเดินอะไรเสียงดังอยู่ข้างหลังผมหรือเปล่าวะ ผมไม่แน่ใจนี่ผมมากับเฮียนะเนี่ย
ปล่อยซึมกูอีกแล้ว
นี่ผมมากับเฮียมีใครเขาเดินอะไรเสียงตามหลังผมหรือเปล่า ต้องเปิด IG แล้วเนี่ยต้องเปิด IG แล้วนี่ IG
ไม่เราต้องแบบกด add พี่ก่อนไอ้น้อง
นี่ IG นี่
น้องชื่ออะไรนะ
ชื่อ
ไหนมาครับ
อันนี้ไอจีทีมงาน
ไอจีทีมงานมีทีม
เอาไปเรียนงานเลยเหรอ
ใช่
งานด้วยทีมงานก็มา
เนี่ย
แก๊งนี้5 คนแล้วก็มี
แก๊ง 5 คน
เนมไหนวะ
ไปไหนละ
ไม่รู้ปล่อยมันไปเถอะจริงเราอยู่สองคนก็ได้
เออใช่แล้วเอาเขายืนอยู่เขา
นี่
มาเมียนี่
แบบเหี้ยหาเลยหาเลยจริง
เราจะ add IG เราจะ follow IG กันแล้ว
เออใช่เรากดเลยจริงให้น้องรับเลย
เออเรากด follow IG เลย follow IG เลย พวกเรา follow IG เลย
เป็นนั่นดีกว่า
พี่เอ็มหายไปแล้วคนดูไม่รู้พี่เอ็มหายไปไหนแล้ว นู่นไม่รู้เห็นหรือเปล่านู่นอยู่โคตรไกลอ่ะ <laughs> ไม่รู้เสียงใคร
จริง
เฮียได้ยินปะ
ได้ยินเมื่อกี้เดี๋ยวเสียงใครก็ไม่รู้
เหรอ เออ ผมมากับเฮียสองคนเนาะแล้วก็เนี่ยพามาเจอน้องเขานะใช่
เออเดี๋ยว ใช่เดี๋ยวจะถ่าย TikTok กับน้องเขาก่อน
ใช่เอาถ่าย TikTok เลย
เออ
เฮียถ่าย TikTok เลย
เดี๋ยวให้ดูก่อนนี้
เออถ่าย TikTok เลย
TikTok ดังไหมอะ
TikTok พี่เหรอ
เสียงใครวะ
อะไรอะไร
สี เฮียจะเล่นอะไร
ฮะเอจะเข้าไปแล้วแบบว่าถามน้องชื่ออะไร
อ๋อ
เอง
ไปออกเวนี้แล้ว
อะไรเสียงอะไร
ได้อยู่แล้ว
ไม่ถ่ายคลิปกันแล้ว
เอาก็นี่ไงล่ะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์น้องไง
ใช่นี่พวกผมอาจจะเป็นไกด์เขานะเขามาจากทุ่งส่งไง
ไปคุยกับน้องเลยดังนั้น
We hear the rush in the wind. Yeah, we were closer than friends. I hope that we could withstand. But now when I fall and when I cry, who's there to pick me?
อ่ะแล้วคนไหนไปสะกิดมาเลยไปสะกิดมาเลย สะกิดมาเลยสะกิดมาเลย
ไปกี่พี่เหรอโอเคไปเลย
อีกแล้วเหรอ
ง่ายๆเลยนะ
อีกแล้วเหรอ
คือทั้งกินเวอ่ะไม่มีใครเรียกกูเลย
อีกแล้วเหรอ?